สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้ค่ะ ทุกท่านอยู่กับดิฉันออม จากร้านรวยมิรู้โรยหินมงคลค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่าทำไมต้องล้างหิน ไม่ว่าท่านจะมีหินสะสมอยู่ในรูปแบบของผลึกแบบนี้ เป็นหินดิบเป็นก้อนต่างๆ หินเล็กๆในขวดจิ๋วหรือแม้แต่ในรูปแบบของเครื่องประดับสร้อยคอสร้อยข้อมือแบบนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเรียกว่าหินมงคล ซึ่งการทำงานของหินมงคลเหล่านี้นะคะ เวลาที่มีพลังงานด้านลบหรือสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา หินเหล่านี้ก็จะทำการรับและเก็บพลังงานด้านลบนั้นไว้กับตัวเขาเอง และปลดปล่อยแต่พลังงานดีๆ ตามหินชนิดนั้นๆมาสู่ตัวเรา พูดง่ายๆเลยก็คือเขารับเคราะห์แทนเจ้าของนั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็มีการทำงานที่คล้ายๆกับ Memory Card ด้วยนะคะ ซึ่งเขามีวันเต็มได้ แล้วพอที่เขารับพลังงานด้านลบแทนเรานานๆเข้านานๆเข้าเนี่ย จนวันหนึ่งเขาเต็ม เขาก็จะไม่สามารถ รับพลังงานด้านลบเนี่ยแทนเราได้แล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานที่ดีงามในตัวเขาของเราได้อีก ทีนี้ล่ะค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการทำความสะอาดเพื่อชำระล้างหินเหล่านี้ให้บริสุทธิ์ ล้างพลังงานด้านลบออกจากเขา เพื่อเพิ่มพลังงานด้านบวก ให้หินเหล่านี้เนี่ยมีแต่พลังงานที่ดีอยู่เสมอตลอดเวลานั่นเองค่ะ และการชำระล้างพลังงานด้านลบออกจากหินนะคะ ก็จะมีหลากหลายวิธีมากเลย ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันในคลิปตอนต่อไปเป็นตอนที่2 ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกท่านติดตามคลิปในตอนที่2ด้วยนะคะ